ใช่ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ได้จะหมด
ไม่เดินไปกับแม่ลูก
หม้อตุ๋นก็ยังมีนะคะหม้อตุ๋นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น อัตโนมัติหรือตู้เย็นมือถือก็ยังมีนะคะเมื่อวานนี้เครื่องซักผ้าอัตโนมัติออกไปแล้วนะคะวันนี้ก็เหลือแต่เครื่องซักผ้าอัตโนมือนะคะ
มีล้างฆ่าเชื้อโรค แม่นั้นอะไรอ่ะ
อยากลุ้นเหมือนกันค่ะว่า
อ๋อ เขาจะทำพญานาคเหรอ
บ้านไหนหมู่บ้านไหนเนี่ย จีอีกแล้วนะคะจีอีกแล้วผ้าห่มอีกแล้ว
อืม
นะคะ ใช่จะเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะท่านผอ.
ใช่ค่ะราคาได้ถูก
1,000 บาทถ้าไม่ออกแต่มันอยู่ในนี้อะค่ะมันอยู่ในนี้
โอ้โห ใช่
แต่ถ้าไม่ออกเนี่ยประมูลเริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะคะ อุ้ย อุ้ยผอบอกว่าอีกกี่ชั่วโมงคะ อ๋ออีก15 นาที
อีก15นาทีถ้าใครยังไม่ออกนะคะถ้ารางวัลใหญ่เรายังไม่ออกเราจะทำการประมูลนะคะประมูลเริ่มต้นที่ราคา
โอ้ยลุ้นมากเลย
1,000 บาทนะคะ
ใช่ แต่ทุกปีเนี่ยของรางวัลเราก็ออกหมดทุกปีใช่ไหมคะคุณทรายใช่
ใช่แล้วค่ะคุณครูเมย์
เอาว่าลูก
เราไม่เคยกักนะคะเพราะว่าเป็นการทำบุญกับโรงเรียนนะคะ
จับ ล้วงมาลูก
รายได้
จริงๆแล้วไข่
เท่าไหร่แม่ 20 บาทนะ
มันอยู่ในนี้ค่ะมันอยู่ใน่นี้เลย
ใช่ใช <laughs> ใช่เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะคะหลังเลิกงานจะเปิดให้ดูทุกใบเลยว่ามี
ไปล้วงเอาเอง
ใช
รางวัลจริ
ใช่ป่ะ
่ค่ะ
งๆนะคะ
ล้วงเอาเอง
ก็ รายได้จากตรงนี้นะคะเราก็จะสมทบทุนนะคะซื้อรถ6 ล้อให้กับโรงเรียนนะคะเป็นการทำบุญร่วมกัน
ค่ะเรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอน้ำหนาวและอำเภอใกล้เคียงที่เข้ามาเที่ยวนะคะประเพณีงานเผาข้าวหลามอำเภอน้ำหนาวของเรานะคะ
ค่ะคุณพี่คุณอาแวะก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเราปิดแล้วนะคะเหลืออีก15 นาทีนะคะ
ไปล้วงเขามั่งเลยลูก
ใครจะไปรู้บางทีท่านที่ซื้อ20
เลย
บาทอาจจะดวงดีได้ตู้เย็นของเราไปนะคะ
ใช่
เป็นตู้เย็นยี่ห้อไฮเออร์นะคะ
โอ้อยากได้มากเลยลุ้นมากเลยอยากจะรู้ว่าใครจะได้นะคะ
ใช่ค่ะ อย่าว่าแต่คุณครูเมย์เลยค่ะคุณครูทรายนี่อยู่ที่บ้านมีแต่ตู้เย็นมือถือนะคะ
ตอนนี้อยากจะไปจับ
ใช่ค่ะอยากจะไปจับมากๆเลยนะคะ
แวะก่อนนะคะเราเหลือเวลาอีก15 นาทีเราก็จะปิดแล้วนะคะถ้ารางวัลใหญ่ไม่ออกเราก็จะประมูลตู้เย็นนะคะเริ่มต้นที่
เดี๋ยวนะลูกให้แม่ซื้อบัตรกัน
1,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะคุณครูเมย์
ถ้าใครสนใจเนี่ยยืนรอตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะมาประมูลตู้เย็นด้วยกันนะคุณพี่มาทำบุญด้วยกันนะคะ20
ใช่ค่ะ
บาทก็ได้แค่ 20 บาทก็เ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงซื้อบัตรก่อน
ถ้า X
ป็นการทำบุญแล้วนะคะ
ค่ะ ถ้า X Y Z ยังไม่ออกนะคะถ้า
ตอนนี้ ก็ 17 องศา
X Y Z ยังไม่ออกอีก15นาทีเราจะประมูลนะคะโดยเริ่มต้นประมูลกันที่ราคา 1,000 บาทนะคะ
โอ้
คุ้มมากๆเลยค่ะ คุ้มสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ้าห่มนวมของเรานะคะ ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะคะ
เยอะ ยัง มีใช
ยัง่มีนะคะ แต่ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะคะ ใครที่ได้ผ้าห่มนวมไปนะคะ เอาไปห่มที่หน้าเวที หมอลำนะคะ จะได้ ห่ม
เนี่ย
ค่ะ
ไปนั่ง
ได้
วันนี้
ดู
มาแล้ว
อากาศหนาวเนาะวันนี้อากาศ
ไปอุ่นไปนะคะ วันนี้อากาศ
ได้มาแล้ว
หนาวใช่
หนาวใช่แล้วค่ะ
ใบหนึ่ง
ต้องแวะมาเอาผ้านวมก่อนนะคะ
ได้มาแล้วใบหนึ่งนะครับ เราไปร่วมทำบุญ
ค่ะเบอร์ละ20 บาทค่ะคุณพี่
เอาไปกี่อันนะพ่อ
สอง
แวะก่อนนะคะ
ค่ะ 5ใบ 100 บาทเท่านั้นนะคะ5ใบ100 บาท10ใบ200 บาทนะคะ
เราได้มาแล้ว
เราลดแลกแจกแถมกันแล้วนะ
เท่านั้นนี่เหลือตู้เย็น
ได้อันนี้ครับได้อันนี้
นะคะเป็นรางวัลใหญ่นะคะ
ได้คืออะไร
มีแน่นอน
จักรยานก็มีนะคะน
วิ่งโต้ลม
อุ้ย
ุ่มจะเอา
หนาว
จักรยาน
จักรยานไหมลูกเอาจักรยานไหมคุณล้วงไข่
ก้าวหน้า น้ำหนาว mini half
ก่อน ไปล้วงไข่ก่อน
อยากได้อีกอะ
<laughs> ได้เสื้อ
ใบละ 20 บาทเอง
ได้เสื้อเอาป่ะ
เมื่อกี้ครูก็ล้วงหลายรอบแล้วอยากได้จักรยาน
เนี่ยลูกชายอยากได้ป่ะ
แต่ครูได้แต่มาม่าค่ะ
อยากได้
อุ้ย
ได้รถจักรยาน
คนดวงดี20 บาทก็ได้แล้วใช
อันนี้
ใช่ค่ะอ่ย่างเช่นเมื่อวานนะคะ
20 บาทนะ
มาจากคอนสารล้วงไป 20 บาท
ไปซื้อบัตรทางนู้นก่อนลูก ซื้อบัตรทางนู้นก่อน
ได้ทีวีกลับบ้านไปเลยนะคะ
มันอยู่ที่ดวงจริงนะคะครูทรายของแบบนี้
ใช่แล้วค่ะคุณครูเมย์
ใช่
เอาแม่ยังไง
บางคน20 บาทได้ไปเลยบางคนหลายร้อยก็ยังไม่ได้
รออะไร รอ ไปนู่นเลยถังนู้นว่างหรือจะเอาถังนี้
เขาฝากไว้เอามาไว้ข้างหน้าได้ไหมเนี่ยเอาไว้ข้างหลังได้ไหมเนี่ย
รางวัลของเรานะคะยังมีนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ L อะไรคะจักรยานโอ้โห โอ้โหได้จักรยานกลับบ้านไป้แล้วนะคะโอ้โห
ออกไปแล ว เย้
ยินดีด้วยนะคะ
เอ้ยแล้วก็ออกมีคนมาหลายรอบมากอยากจะได้จักรยาน
ใช่ ค่ะ
เอ๊ะใช่คุณพี่คนเดิมหรือเปล่า
โอ้โห
เอ้
ได้จักรยานกลับบ้านไปแล้ว
ย คุณพี่เซเว่นคุณพี่เซเว่นนั่นเองนะ
โอ้ โห
อุ้ยโชคดีมากเลยได้ไปแล้วจักรยาน
สุดยอดมากๆเลยนะคะได้รางวัลจักรยานของเรากลับไปนะคะ
ค่ะ ครูทรายวันนี้มีเด็กๆหลายคนนะคะวนมาจับหลายรอบมากนะคะ
ใช่ค่ะจักรยานเบอร์อะไรคะคุณครูจักรยานอันเบอร์อะไรคะคุณครู
เอ้า บี ออกอีกแล้วบีมาแล้ว
บี บีกระติกน้ำร้อนนะคะกระติกน้ำร้อน
โอ้โห รางวัลออกติดๆกันเลยนะคะณตอนนี้นะคะ
โอ้โหกระติกน้ำร้อนออกอีกแล้ว
เขาบอกว่าถ้า